สวัสดีครับ ผม ชื่อมุนะครับผม เจ้าของช่องกีต้าร์ธรรมชาติ ก็วันนี้มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจดีๆ รวมทั้งติชมให้ปรับปรุงเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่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 ให้การเมตตา ก็วันนี้เป็นคลิปแนะนำตัวแล้วก็จะมีของขวัญ เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะมาขอบคุณเป็นแทนคำขอบคุณสำหรับ ฉลองครบสามร้อย Subscribe ก็ทางช่องผมเองกีต้าร์ธรรมชาติ ก็มีเสื้อเสื้อยืด ผ้าคัตตอนอย่างดีนะสกรีนสวยงาม เป็น โลโก้ของเราของผมเองนะฮะ ชื่อว่ากีต้าร์ธรรมชาติ นะครับ ก็มีคำถาม ง่ายๆครับสามข้อ เอ้ยคำถามหนึ่งข้อ ตอบถูกใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปนี้นะครับใครตอบถูกก็รับไปเลยหนึ่งตัวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับค่าจัดส่งค่าอะไรผมออกเองทั้งหมดนะฮะก็เป็น เสื้อสวยๆนะครับคำถามก็มีง่ายๆฮะผมลงคลิปวิดีโอมา น่าจะหลายเดือนอยู่ เจ็ดแปด เดือนแล้วแล้วคลิปก็ประมาณเกือบๆสามร้อยคลิปแล้ว ก็ถ้าสังเกตดีๆผมจะมีกีตาร์ที่เล่นอยู่ซ้ำๆอยู่แค่นิดหน่อย ก็อยากให้เพื่อนๆทาย ว่าผมเล่นทั้งหมดอ่ะกี่ตัว ลงมาในท้ายคลิปนี้นะฮะ ท้ายคลิปนี้เท่านั้น และเดี๋ยวผมจะมาให้คำตอบ ก็น่าจะตอบสักวันจันทร์ ผมจะมาเฉลย ใต้คอมเมนต์ที่ทายถูกนะฮะ สำหรับท่านที่ทายถูกก็จะรับของรางวัลเป็นเสื้อตัวนี้ไป ผ้าอย่างดีนะสีขาวสกรีนสวยงาม ไม่มีค่าใช้จ่ายก็อย่าลืมนะครับว่าผมเล่นทั้งหมดกี่ตัวที่ผมเล่นๆอยู่ คำถามง่ายๆฮะถ้าคนดูคลิปผมอยู่ประจำก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ คอมเมนต์ติชมกด Subscribe ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สำหรับกีตาร์ธรรมชาติต่อไปนะครับขอบคุณมากๆเลยครับอ๋อส่วนคนที่ตอบถูก เอ่อผมจะขอ ให้รางวัลเฉพาะ คนที่ตอบถูกนะฮะเป็นลำดับที่ สาม ลำดับที่หกแล้วก็ลำดับที่เก้าของคอมเมนต์นั้นๆนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับผม ค่าฟรีค่าไม่มีค่าใช้จ่ายฮะ กีตาร์ธรรมชาติจากเพจผมครับเพื่อเป็นการ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ